ไม่สงค่ะเท้ามากูวันในค่ะเนาะปีนางมนต์ก็ติมาค้นขึ้นอันตีไลหมอไว้มือก็เล็กๆในค่ะนะอันแม่เฮาเลยสอนไว้ในค่ะสังเจอว่าเฮาคาติมือนอนจ้องในค่ะนะปีมนต์ก็ตีสี่สิบยาวในค่ะเนาะติพึกไว้ความตอนตอนตาติมือนอนจ้องในค่ะนะอ่าสังเจอว่าปินมนเอาตกหงตกหายไผติหมอในค่ะนะป้อเฮาติมือนอนจ้องค่ะเฮาคาติอูปิกขาไว้กูลองกูเมียวเหมือในค่ะเนาะเฮาติไว้ผ้าเหลงเฮือนมือในค่ะความไว้ผ้ากำนั่นนั่นในค่ะเนาะอ่าว่าคือในปีมนเฮาติมาอ่าว่าในในค่ะเนาะเผาตีใครก็ไปเก็บเอาอ่าเผาตีหมอยาก็เฮาหมอมเพียนในก็ใจปวดปันอีกนึงค่ะไม่สงค่ะ อ้อกาซาอ้อกาซาเมื่อในควันเต้าเหลี่ยมตาลีเออให้สินตังลีเก่าคาจอมผ่านควันเต้าเหลี่ยมตาความเมื่อสินเก่าจอมกูมือควางเพอเก่าอ่ำเอาสินแสงงาปาอยู่ในห่างคิงห้าจองเฮอมือในเก่าคาอ่ำมีเฮลานดียิงใจเย้าเก่าคาอ่ำมีเฮมาโวควายเกี่ยวสวัดเก่าคาอ่ำมีเฮตีหนองตาหนองขอดจอมสอดใจเฮาเมื่อในอ่องอ่องกับมาท่านเก่าคาย้อนฮอดเวียงหอมจอมทรงปุ่งนี้ปานด้วยตาสาธุในเฮาก็หานลังเฮาเฮลงมือลูกเฮาหลานเฮาลัดต่อกอมโลเลตักเสียงว่านะหันต่อมือหอดจ้องในค่ะว่านะอุปิขาไว้ให้มือในค่ะเนาะไม่ทรงกูก็ค่ะยินจมขอบใจที่ติดตามในค่ะเนาะไม่ทรงค่ะ